ไปนะครับคิดว่าหลายคนที่ได้ลอบไปนะครับ อ่าเห็นน้ำไหลบันไดก็อยากสิลองใส่บันหันนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมา ทดสอบให้เบิ่งนะครับหมาย แม่น้ำป่าสักนะครับ น้ำลงมาจาก น้ำลงมาจากโคกนะครับน้ำลัดน้ำลัดทงลัดปลามานะครับ กะสิมาลงแม่น้ำตรงนี้ นะครับมันสิมาลงแม่น้ำมันสิมาแต่พูนเลยนะ นะครับ ไหลมา มาลงแม่น้ำปุ๊บปูนะแม่น้ำอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ อันนี้คือเป็นทางขาม เป็นทาง ทางเดินขามทางรถขาม นะครับ หลายคนก็คิดว่าสิใส่บนนี้แม่นบ่ <laughs> นะครับพี่น้อง เอาละครับมื้อนี้บ่นูสิใส่ให้เบิ่งนะครับ ว่าตรง หมายแบบนี้ นะครับ มันสิถือบ่ น้ำไหลแห้งนะนะครับ ตรงเนี้ย ก็ถือว่า ไหลตรงไหลเร็วนะครับ ก็อยู่ที่ว่า สิมีปลาบ่เนาะนะครับ เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวสิใส่ตรงนี้ให้เบิ่ง สิคือบ่คือ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันครับ หนึ่งสองสาม อ้าวถึกเสย <laughs> คิดว่าหลายคนน่าจะสงสัยหมายนี้นะก็เลยใส่ให้เบิ่งนะครับ อ่ะ ถึกเสยล่ะ เบิ่งสิได้จักโตครับ หนึ่งโอ้บักใหญ่เลย ปลามันหน่อยบ่ออกพี่น้อง อ่ะออกไปแล้วครับ แต่จักโต โอ้มีแต่บักใหญ่ๆเลย ดอกแรก หมายที่พี่น้องหลายคนคิดว่านะครับคิดว่าน่าจะมีคนสงสัยว่ามันถืกบ่ถืกนะครับหมายแบบนี้ ห้าโต นะครับ